สวัสดีครับ พบกับเกษตรยามว่างครับ อี พี นี้เราจะมาเพาะเมล็ดพันธุ์ของ มะละกอนะครับ เป็นมะละกอ แขกดำนะครับ วันนี้เราจะเพาะทั้งหมด สิบต้นพอ เพาะ สิบต้นนี่ที่เราหว่านไว้นะครับ นี่ ขึ้นเต็มเลยนะครับ เราผสมดินไว้ ประมาณสองสัปดาห์แล้ว แล้วเราก็เอาเมล็ดมาโปรยโปรยโปรยตรงนี้ ซึ่งเอามาจากต้นนี้ ต้นที่ เนี่ยต้นที่ผมเคยลงไปใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ ผม กินแล้วผมก็มาโรยโรยแล้วมันก็ขึ้น ผมก็จะเพาะไว้ปลูกตรงหยดน้ำฝั่งโน้นนะครับ เอาไว้ลงปลูกมาเดี๋ยวเรามาเพาะกันนะครับ เราก็จะเลือกต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ซึ่งผมคัดมาแล้วนะครับ ต้นผู้กับต้นเพศผู้กับเพศเมียผมคัดมาแล้วนะครับ เมล็ดมะละกอที่ผมเพาะมานี่เท่าที่ผมศึกษามานี่สีดำนะมันจะเป็นเพศเมียนะครับ ถ้าสีเทาเนี่ยจะเป็นเพศผู้นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเรา เอาแช่น้ำเนี่ยเมล็ดที่มันมันจมลงไปเนี่ย ลักษณะได้ส่วนมากจะเป็นเพศเมีย ถ้ามันลอยขึ้นมาจะเป็นเพศผู้ คือเราช้อนตักทิ้งได้เลยนะครับ แต่ข้อแตกต่างของมันเนี่ย เวลาปลูกเนี่ยเพศผู้เนี่ย มันเขาบอกว่ามันไม่ไม่ค่อยมีลูกนะ แต่ส่วนมากมีแต่ต้นเพศเมียที่มันออกลูก แต่ผมก็งงเหมือนกันนะ ผมปลูกมานี่ เพศผู้ก็มีลูกเหมือนกัน นี่ อย่างเช่นต้นนี้ เนี่ย แต่แต่ต้นเนี้ยแต่ก่อนมันมัน มันมีมันเป็นดอกขึ้นดอกแล้วมันเป็นก้านยาวเฉยๆมันจะไม่มีลูก แล้ว ผ่านไปประมาณช่วงหนึ่งอะฤดูกาลหนึ่งอะแล้วมันจะมีลูกออกมาเนี่ยเห็นไหมเต็มเต็มต้นเลยนะครับ เนี่ย เราก็จะมาเพาะกันนะครับ เดี๋ยว อีกสัก เดือนหนึ่งแล้วเราก็จะมา รีวิวให้ลงให้ดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะลงปลูกในแปลงน้ำหยดนะครับ ทั้งแถวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกัน เนี่ยผมได้หว่านแล้วผมก็จะเพาะไว้นี่ไว้นี่ก่อนนะครับ คือเขาเรียกเตรียมต้นต้นกล้าต้นกล้าไว้ก่อน เดี๋ยว ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมก็ทำตามความเข้าใจ ผมก็ศึกษาแต่ละช่องเหมือนกันนะครับ แต่ปลายทางออกมาคือมันต้องได้ผล ครับ ต้องมีลูกนะครับ แต่ที่ผมทำมาแต่ละ แต่ละอย่างมันก็ประสบความสำเร็จอยู่นะ มันก็มีลูกมีอะไรอยู่ นะครับ แต่ละ อี พี ที่ผมทำมาก็โอเคนะครับ เช่น เนี่ยยิ่งเนี่ย ผมปลูกนี่สามปีแล้วไม่ได้ไปซื้อเลยอ่า สะระแหน่นี่ไม่ไปซื้อนะครับแต่ก่อนปลูกอยู่ วงล้อเดียวนี่ ก็ขยาย ไปเสียบเสียบเสียบขึ้นสองวงล้อแล้วตัวนี้กินตลอดเลยนะสามปีแล้วกินมานะครับก็สลับไปสลับมา ยิ่งตัวโน้นเดี๋ยวก็ได้ถอนออกแล้ว มา ต้นใหญ่ๆ หาต้นใหญ่ คู่แล้วนะ นี่อย่างนี้ ขึ้นสูงเลย แล้วก็เสียบเลย เพาะได้มาสักสองสัปดาห์แล้วหวานเนี่ย เยอะใส่คู่ไปเลยเอาคู่เอาคู่ โอเค ได้แล้วสิบต้นนะครับเราเพาะได้สิบต้นจริงๆได้มีเยอะมากนะครับ แต่วันนี้เวลาพอมืดแล้วนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยเพาะใหม่ นะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การเพาะเมล็ดพันธุ์ของ มะละกอนะครับแขกดำนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวรอติดตาม อี พี ต่อไปว่า เราจะลงปลูก ในแปลงน้ำหยดแปลงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงปลูกเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดู นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เกษตรยามว่างนะครับ แล้วก็ฝากติดตามในเพจ Facebook นะครับสอท็อปบ้านทุ่งฟาร์มด้วยนะครับอันนั้นเป็นเพจไก่บ้านนะครับ เผื่อมีคนชอบไก่บ้านนะครับ สำหรับเกษตรยามว่างวันนี้นะครับ อี พี นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเกษตรยามว่างสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ